ธนาคารออมสินประกาศนะครับสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะครับเป็นนโยบายของรัฐครอบคลุมค่าเทอมชุดนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์นะครับดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเดือนผ่อนนานหนึ่งปีเงื่อนไขและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับตามเข้าไปดูได้ในคลิปนี้เลยวัตถุประสงค์ของการกู้เพื่อนำไปใช้จ่ายในการศึกษาสำหรับนักเรียนเปิดเทอมนะครับค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียนค่าชุดแต่งกายค่าธรรมเนียมการศึกษาต่างๆนะครับหลักสูตรการศึกษาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือหนังสือนะครับสินเชื่อตัวนี้นะครับไม่ได้ปล่อยให้เพื่อนๆกู้ไปแล้วนะครับเอาไปปิดตัวสินเชื่อนอกระบบต่างๆนะครับให้เอาไปกับการศึกษาของนักเรียนเท่านั้นนะฮะจำนวนเงินที่ให้กู้เนี่ยก็คือตามความเหมาะสมและก็ตามความจำเป็นของบุคคลนั้นๆเท่านั้นนะฮะแต่เพื่อนๆจะได้ไม่เกินท่านละ หนึ่งหมื่น บาทไม่นับรวมกับตัวสินเชื่อประเภทอื่นๆของธนาคารนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีตัวสินเชื่อของประเภทอื่นๆของธนาคารออมสินอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถขอตัวนี้เพิ่มได้นะฮะคุณสมบัติของผู้กู้นะครับผมผู้กู้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่มีอาชีพและก็มีรายได้วันที่ขอสินเชื่อเนี่ยผู้กู้จะต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะแต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนแล้วก็สามารถติดต่อได้ต้องไม่เป็นพนักงานลูกจ้างของธนาคารออมสินระยะเวลาการชำระคืนนะครับชำระทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นเป็นรายเดือนชำระสูงสุดได้ไม่เกิน สิบสอง เดือน ในส่วนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงที่อยู่ที่ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้าเทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยการผิดนัดชำระตรงนี้เขาก็คิดดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ เขาจะบวกอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อเดือนนะฮะ เป็นเงินที่ต้องชำระ ในส่วนตรงนี้จะไปนับรวมกับของเงินต้นงวดในงวดถัดไปนะครับ เพื่อนๆจะต้องชำระให้ครบด้วยในส่วนของช่องทางการให้บริการนะครับ เพื่อนๆสามารถไปขอยื่นติดต่อขอสินเชื่อที่สาขาเท่านั้นนะฮะ ในส่วนของระยะเวลาการดำเนินงานของสินเชื่อนะครับ สินเชื่อตัวนี้สามารถยื่นขอได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงวันสุดท้ายนะครับ สิ้นสุดโครงการก็คือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วก็คนที่รออนุมัติหรือทำสัญญานะครับ ก็จะอนุมัติเนี่ยช้าสุดเนี่ยก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะประเภทการผ่อนชำระนะครับ การผ่อนชำระเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นวงเงิน ห้าพัน บาท เงินต้นเนี่ยจะส่งอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ดอกเบี้ย สามสิบ นะครับ เงินงวดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด บวก สามสิบ นะฮะ เงินงวดก็จะเป็น สี่ร้อยสิบเจ็ด และในส่วนของคนที่กู้ หนึ่งหมื่น บาท เงินต้นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ บาท ก็เงินงวดเนี่ยก็จะอยู่งวดละ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ประมาณนี้นะฮะในส่วนของเอกสารนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเลยก็คือสำเนาบัตรประชาชน หลักฐานการประกอบการใช้จ่ายของนักศึกษาถ้ามีเนี่ยก็เตรียมไปด้วยนะครับ ก็ไอ้รายจ่ายต่างๆที่นักศึกษาหรือนักเรียนที่จะต้องไปใช้จ่ายกับการศึกษา แล้วก็ภาพประกอบร้านค้านะครับ เอกสารถ่ายเรื่องเกี่ยวกับสำเนาแสดงรายได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ภาพถ่ายกิจการหรือสลิปเงินเดือนล่าสุดเนี่ยก็ได้นะครับ เพื่อนๆถือเอกสารทั้งหมดนี้นะครับไปยื่นแล้วก็ขอสินเชื่อนะครับ ไปที่ธนาคารนะครับ แจ้งเขาว่ามา ขอสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ธนาคารออมสินออกมานะครับ ขอให้เพื่อนๆได้สินเชื่อกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงนะฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าของคลิปนี้สวัสดีครับ